กูจะใส่ยังเห็นบ่ล่ะถิ่มทรายอยู่น่ะ
สวัสดีครับ มาดูลองกองครับนี่เก็บมา ไว้รอแล้วก็มีเงาะ เงาะก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันหมดฤดูแล้ว หมดฤดูผลไม้นะครับก็ได้แค่ นิดเดียว นะครับส่วนลองกองนี่ก็เดี๋ยวเก็บเรียงใส่เข่ง ก็จะมีไปฝาก ไปฝากน้องทิว เจโอนะครับเสียชิวนะครับเอาไปฝากที่
ตัวใหญ่กว่าคน
ปานบุรีด้วย จะเอาไปฝากเสียชิวที่ปานบุรี แต่ว่าจะเอาไปลง ที่ร้าน ทักพาร์ทนะครับ อะไรแต่งที่ปานบุรีฝากให้น้องทิว แล้วก็น้องโอได้กินด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะกลับ พรุ่งนี้แต่ว่าไม่รู้ช่วงเวลาไหน เดี๋ยวยังไงก็จะโทรหาเอา นี่ครับ ใหญ่ เป็นช่อเป็นช่อนะครับถ้าถ้าขายนี่ถ้าช่ออย่างนี้ถือว่า เกรด A นะครับนี่ถ้าอย่างนี้ถือว่าเกรด A เลย ลูกใหญ่ช่อสวย ครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือลองกองนี่แหละครับที่ ที่ยังพอเก็บได้อยู่ ครับส่วนตรงนู้นก็
แบบโทรศัพท์แม่มาให้
พากัน สับหมากสับหมาก ถ่ายคลิปไว้ให้ร้านเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ร้านเบิ้งครับถ่ายคลิป เดี๋ยวเพิ่นก็เสียนเพิ่นอยู่ในคลิปบัดนี้ อืมนู่นก็เด็กๆครับเด็กๆ เด็กๆตอนนี้เรามาถึงที่เขาค่ายที่ชุมพรเรียบร้อยนะครับ ตำบลเขาค่ายอำเภอชวี เขาทะลุนะครับที่อยู่ติดกันเลย
ถ้าพวกเขาตัดขายไปแล้ววัน เขาตัดขายเป็นเสา
ไอ้ดังอันล่องกองนี่บ่เฮือทุเรียน กล้วยหอม
ไอ้ไฟ
อันนี้เหลือแค่นั้นต้นเอาไปเทียนไม่ได้กินเนี่ย
ไอ้ โอ้ บ่
เที่ยวน่ะมาไปโลดไม่ให้กินหรอกกล้วยหอม
ของลุงตัดหรอไม่เกี่ยวหรอ
บ่มีบ่ได้ตัดบ่เที่ยดอกไปเห็นโอ้ย
ตอนนี้กล้วยกล้วยแพงครับกล้วยมีราคาช่วงนี้
กล้วยมีราคาอยู่ช่วงนี้
ครับกล้วยกำลังมีราคาพี่น้อง เนื่องจากว่าปีนี้ฝนมันแรงครับ เอ่อบ่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ ทุลงทุเรียนก็บ่ค่อยติดปานใด มังคุดบ่ติดเลยว่าซั่น
ตอนนี้ว่ามันไม่ติดตายเลยติด
ตายแล้ว มันไอ้นอนจอเหงา
มันบ่ออกเลยบ่ต้นนี้ปีนี้ บ่ออกลูกเลยครับต้นนี้มันสิตายครับนี่ ไอ้ด้วงกินด้วงกินหากกินเงามันครับ อืม นี่ก็นั่งกินเป็นคุเลยครับพี่น้อง
เรื่อง ที่หนาวแล้วจังสิดกเพราะว่าปีนี้มันลองตองแต่งมันบ่สมบูรณ์ พอแต่งออกหลายนี่มันฟื้นฟื้นขึ้นมาอย่างนี้
อย่าแกะออกหลาย
มันต้องแต่งกิ่งอยู่บ่ไอ้ต้นลองกอง
แต่งเหมือนกัน
แต่งคือกัน
เอา
ให้
แต่งกิ่งแต่งช่อต้องกอง
โอ้ให้มันให้ตัดกิ่ง
ให้มันเป็นช่อให้มันช่อยังไง
เจ้
ให้มันเลี่ยงเฉพาะช่อมัน
โอ้ถ้ามันถ้ามันแน่นหลายเราก็ไปเอาออก
เออ เนี่ยหลายก็เป็นหน่วยรีบหน่วยน้อย
โอ้เนี่ยคือจังสิมันมันแออัดนี่ นี่มันแน่นครับนี่คือว่ามันแน่นครับมันมีหน่วยหน่อยๆเห็นบ่ อ่าเพิ่นแต่งช่อมันก็เพิ่นสิคัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็แบ่งกันกิน ครับแบ่งกันเดี๋ยวจะไปฝากทีมงานโทรหนึ่งนำ ทีมงานโทรหนึ่งนำครับ
เจ้าของนั่นมันยังสลามยัง
อืม จะไปฝากทีมงานโทรหนึ่งนำเดี๋ยวเอ่อ สิไปเบิ่งเพิ่มอีกจักหน่อยครับสิไปเบิ่งเพิ่มอีกหน่อยบ่แน่ของน้องทิวของ เอ่อน้องโอนี่อาจจะ ไปแพ็คใส่ถุงให้เลยครับหาถุงไปใส่ก่อน เดี๋ยวผมสิไปเก็บครับ
เอาเลิกกันละ
เดี๋ยวผมสิหาถุงไปเก็บก่อน
เอาล่ะที่นี่ร้านไอ้
เอ๊ะ เอาจังไดดีเนาะผม เห็นคู่อีไสเนาะคู่คู่เขียวเฮาอีไสไหม
เอ๊ะแต่ก็แล้วไป
อ๋อ เดี๋ยวเทเงาะใส่กระสอบครับ
แต่ของแพงเขาก็ต้องเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งล่องกองอีกจัก คู่น้อยคู่น้อย พอได้ยีดอกครับอยู่นี่ ต้นนี่ละหลังบ้านนี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อ่าล่องกองครับไปดูล่องกองกันนะ นี่นะครับ อู้ ใครยิงปืนวะ เสียงคนยิงปืนครับพี่น้อง เสียงดังลั่นเลยแล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย ฮะ ตายแล้ว งานนี้ งานเข้าเลยครับ แล้วผมจะขึ้นยังไงครับ โอ้ ตาย ยางไวๆมาอย่างดีพี่น้องสิขึ้นยังไงล่ะครับ <laughs> เอาคู่มา คู่มาใส่ โอ้ พี่ยังไงล่ะ เอพิจารณาก่อนครับพิจารณาก่อนเด้อ พิจารณาก่อน มันสิขึ้นจังได ก็เอายังไงดี พี่น้องเอ้ย หนึ่งช่อครับ <laughs> เก็บมาหนึ่งช่อนะ พี่น้องนะ แถวนี้นี่เขามี มีหมูป่า มีหมูป่าครับมีหมูป่ามี ยังพอมีสัตว์ป่าพอให้ได้กินนะครับพี่น้อง พอได้อยู่ พอได้อยู่ ยุ่งหลายครับ อู้ ยุ่งไหม เดี๋ยว เอาจังซี่ครับพี่น้อง เอ่อ หมู่เจ้าถ้าเบิ่งเด้อ ผมจะขึ้น <laughs> ผมจะขึ้นต้นลองกองครับ มามามา เดี๋ยวเรามาดูครับ ผมจะขึ้นต้นลองกอง นะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ชวบ ตกซะเนาะ เอาละ มาเบิ่งกันพี่น้อง ได้ปะวะ ครับ เอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละ โอ้ โอ้ย โอ้ยนี่
บอกกันไกลไปตัดเอาไปปีเอาอย่างนั้นเลย
มันเน่าเกือบหมดเลยตัวนี้
มันก็คูวัดตัว
เจ้
เอาไกลไปหนีบโอ้
นิว นิวออกกันไกลไหมครับเร็ว อู้ นิว นิว นิวขอกันไกลนะนิว พอได้พี่น้องพอได้ กินเลยครับกินทั้งนี้ละ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ นึกว่ามันสิเด็ดง่ายครับ มันผัดเด็ดว่าไง โอ้คลิปนี่ มันธรรมดาได้นี่ลงทุนได้นี่ ลงทุนขนาดได้พี่น้องนี่ <laughs> สวัสดีครับ
ไปเอาเมื่อไปปีเอามันก็ล่นถึงเบิดตัว ทำมันสิขาด
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกกกใหม่ซะเนาะ อู้ยุ่งไล่หลายพี่น้อง ติงอยู่ว่าสันกับบ่ออกกับคุ้มกัดอยู่นี่ เดี๋ยวรอกันไก่ก่อนครับ เดี๋ยวรอกันไก่ตัด ตัดงาก่อน โอ้เหี่ยเบิดพุ่น พุ่นล้นลงล่างเบิดครับเดี๋ยวไปเก็บเอาลูกลวงมัน นะ เดี๋ยวรอบุญไก่จากน้องนิ้วก่อน น้องนิ้วกันไก่มาให้ก่อนครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเหนียวดีแข็งแรงมากเลย ต้นเอ่อ ไอ้นี่ อะ
ต้องไปตะกองอีกใช่ไหม
ฮะ
ต้องไปตะกองอีกใช่ไหม
โอ้ก็เป็นตากล้องก็ได้บ่เป็นก็ได้ เดี๋ยวนะครับ เราก็ได้ตากล้องมาด้วยนะครับ ให้เอากรรไกรมาส่ง อู้ เสื้อผ้าผมเลอะหมดเลยมั้งนี่เสื้อขาวนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะครับ เจ้า เดี๋ยวขึ้นก่อน เนื่องจากว่ามัน ลำบาก เหลือเกิน โอ้ย ดูครับนี่ เราจะตัดยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเอ่อ ออกก่อนนะครับสักสองสามลูก แล้วก็แหย่มีดเข้าไป กรึบ อุ้ย แหย่มีดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ ตัดออกมาครับ ตัดออกมาแล้วก็ ฟึบนี่ โอ้โหรู้แล้วรู้วิธีแล้วกรึบ นี่ครับ ไอ้ลูกไหนไม่สวยแล้วก็เอาออก อ่าสวยสวย ครับ อันนี้คือ ยอมลำบากนะครับจะเอาไปฝาก ไปฝากเอ่อ เสียทิวเสียทิว หรือน้องทิวเจโอเรานะครับ ยอมลำบาก <laughs> ยอมลำบากเพื่อนน้องครับ น้องโอกำลังท้องท้องไส้ ต้องรับประทาน ผลไม้รากไม้หน่อย กึ๊บอุ้ยล่วง นี่ครับเป็นช่อเลย ปึ๊บ โอ้โห ทำเหมือนผู้ชำนาญเลย ที่ไหนได้ไม่เคยครับไม่เคย ไม่เคยนะ คือมันอยู่กันซะแออัดเลยครับ สดๆจากสวนเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมตัดแบบสดๆเลยครับ อุ้ยร่วงหมดเลย เออ นี่คือไม่ได้ไม่ได้ตัดไม่ได้เก็บมันครับ มันก็เลย กลายเป็นว่า มันมีทั้งลูกเสียลูกไม่เสีย อยู่เต็มไปหมดเลย อืม อืม นี่ ยุงก็กัดนะครับน้องนิว น้องนิวยอมมาเป็นตากล้องให้นี่ เรียบร้อย เต็มแล้ว เต็มถังแล้วครับ เต็มถังแล้ว นี่เอาแค่ประมาณสัก สามสี่ช่อ นะครับ สามสี่ช่อก็พอแล้ว นี่ ได้แล้ว อึ๊บ อู้ ลูกร่วงเยอะมากครับ
จะเต็มแล้วนะนะ
ลูกเรื่องเยอะมากเลย โอเค เสร็จแล้วครับ จากที่เรา ถังนี้นี่ ยอมขึ้นมาเองเลย โอ้ย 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 กรีดเลย กรีดกรีด โอ้ย ว้าว ว้าวเดินมานี่เดินมานี่ตะกล้องเดินมานี่ ลูกที่ผมทำร่วงครับ กล้องเดินมาหน่อย ลูกที่ผมทำร่วงครับเมื่อกี้ เก็บดีครับ ก็ ที่ทำร่วงลงมานะครับ ตัวไหนที่มันดีเราก็เก็บ นะ โหนี่ อู้ หล่น เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ขึ้นเองลงทุนเองครับ ด้วย เจ้า กรรไกร แคบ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  ได้แล้วครับ นี่ โอ้ย ก็ เหลือข้างบนครับเยอะแยะเลย เหลือข้างบนเยอะเลยเดี๋ยวเอา แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนพอก่อนไป
มันตัดเป็นช่วงมันตัดเป็นหน่วยโดนมันนะ
ตัดไอ้ไผ่ตัดช่อที่แรกไปฉีกเอามันบ่ออก
มันเหนียวมันสิออกจังได
อ่านี่ครับสวัสดีครับ เอ้าเจ้าเป็นไรเป็นไร นี่เรียนอยู่นี่ครับลูกหลาน ครับ หลานหน่อย จ้าเอ ถ่ายเยอะไม่ได้ครับเขาไม่ให้ถ่ายเด็กนะ ผ่านๆไปก่อนตอนนี้ก็พักผ่อนครับก่อนที่จะเดินทางต่อไอ้ไพ่เป็นยังอ่ะ
ไปเอาสตอ
ฮะ
ไปเอาสตอ
เวลสตอ โอ้นี่ครับตากล้องเมื่อกี้ ตากล้องเราสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะ เอาไปแบ่งๆกันกินนะครับส่วนทางนี้ก็จะให้ น้องโอน้องชิวน้องทิว นะครับ นี่ก็จะมีไปแบ่งไปบ้านกรวดด้วยนะครับแบ่งไปบุรีรัมย์ด้วยหน่อยนึงแบ่งๆกันไป ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอให้มีความสุขกับการชมคลิปครับ เมื่อสักครู่ก็เสี่ยงชีวิตมาแล้วขอพักเหนื่อยก่อน <laughs> ไม่ได้ขึ้นต้นไม้นานครับนานๆขึ้นทีนะครับ อันตรายเหมือนกัน ห้ามลอกเลียนแบบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ